ผักมีทั้งหมด5สี 1. ผักสีเขียวในผักสีเขียวมีสารโคโรฟิลล์อยู่มากมายช่วยต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงในการเกิดมะเรง็งทำให้ผิวพรรณสดใสนอกจากนี้ยังมีกากใยสูงช่วยลดอาการท้องผูกและทำให้ขับถ่ายดีตัวอย่างของผักสีเขียวคะนา้าผักบุ้งผักโขม ผักกาดแปงกวาถั่วลันเตาเป็นต้นค่ะผักสีที่สองคือผักสีส้มหรือสีเหลืองในผักสีส้มหรือสีเหลืองมีสารเบต้าแคโรทีนและฟลาวนอยด์ช่วยรักษาสุขภาพของหัวใจหลอดเลือดระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายบำรุงสายตาตัวอย่างของผักสีส้มหรือสีเหลืองเช่นแครอท ฟักทองมันเทศข้าวโพดเป็นต้นค่ะผักสีที่3คือผักสีม่วงในผักสีม่วงให้สารแอนโทไซยานินช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและเส้นเลือดอุดตันในสมองแถมยังช่วยยับยั้งเชื้ออีโคไรที่ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้ตัวอย่างของผักสีม่วงเช่นกะหล่ ือกบันม่วงเป็นต้นค่ะผักสีที่4คือผักสีแดงในผักสีแดงมีสารไคโรปีนซึ่งมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งกระเพาะอาหารและมะเร็งปอดอีกทั้งยังช่วยยับยัง้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งเยื่อบุมดลูก ตัวอย่างของผักสีแดงเช่นมะเขือเทศหอมแดงพริกหวานพริกชี้ฟ้าเป็นต้นค่ะผักสีสุดท้ายคือผักสีขาวหรือสีน้ำตาลในผักสีขาวหรือสีน้ำตาลให้สารอลไลซินที่ช่วยสร้างเซลล์ให้แข็งแรงยับยั้งการเกิดเนื้องอกช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งต้อนมมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งต่อมลูกหมาก การอักเสบลดระดับน้ำตาลในเลือดลดปริมาณไขมันในเลือดลดความดันโลหิตป้องกันเส้นเลือดุดตันและรักษาระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายตัวอย่างของผักสีขาวหรือสีน้ำตาลเช่นกระเทียมหัวไชเท้าถั่วงอกกระหล่ำดอกเป็นต้นค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้ฟังประโยชน์ของผักสีต่างๆไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องรับประทานผักให้เป็นยังไงคะใช้แล้วค่ะเราต้องรับประทานผักให้หลากหลายสีนะคะเพราะว่าผักแต่ละอยา่าง